อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับผมTumRacing Channel นะครับ คลิปนี้จะพามาดูรถ 1 คันนะครับผมจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวไปดูแต่ว่าไม่ใช่กระบะนะครับเป็นรถเก๋งนะครับมีเพื่อนๆในช่องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาว่า พี่อยากดูรถเก๋งบ้างนะครับก็ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับรถเก๋งผมไม่ถนัดนะครับแต่ว่าผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมไปครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับเป็นใครนะครับผมไปดูกันครับผมไปครับ ครับแล้วรถที่อยู่ข้างหน้าก็คือรถที่ผมจะมาให้ดูนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับชื่อปอนนะครับปอน PK Shop ครับ
คันนี้จริงๆผมได้ถ่ายไปแล้วแหละแต่ตอนนั้นมันมืดอันนี้เอาใหม่นะครับเป็นตอนกลางวันคือเจ้าของรถคันนี้เลยอันนี้คือรุ่น
ครับ ครับผม
Civic ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Civic FD อันนี้ปี08
อ๋อ ปี08ใช่ไหมครับ
ใช่
แนะนำของแต่งหน่อยว่ารถคันนี้ได้ทำอะไรมาบ้าง
ก็ หลักๆเลยภายนอกก็จะเป็น part ก็เป็นกันชน
อ๋อ เป็นกันชนนี่นะครับ
แต่งก็คือ เป็นเขาเรียก Type R
อ๋อ
ครับก็คือทำเหมือนพวก FD2 ครับ
อ๋อครับ แล้วก็มีฝากระโปรงใช่ไหมครับผม
ครับฝากระโปรงทรง MTR อันนี้คือจะเข้ากับเป็นตัวกันชนของเขา
มันเป็นชุดเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อเป็นชุดเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นทรงของเขา
อ๋อนี่นะครับสวยจริงๆนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวด้านข้างก็คือจะเป็นกระจก คาร์ฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
กระจกคาร์ฟ
กระจก
ไอ้กระจกตัวเนี้ยไอ้แป้นเนี้ยของแป้นเดิมไหมครับหรือว่ามันเป็นแป้นแต่งมา
ไม่ใช่ครับแป้นนี้เป็นแป้นมาทำเป็นสำเร็จรูปเลยคือมาพร้อมกระจกเลยครับมันจะเป็นแป้นสำหรับใส่
อ๋อ อ๋อ
ตรงรุ่นเลยคือ
อ๋อ สำหรับใส่ตรงรุ่น
มันจะคล้ายๆพวก คาร์บสแควร์แหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นตรง GT
อ๋อ
แล้วสำหรับรถที่กระจกอยู่ตรงข้างประตูครับ
อ๋อมันจะต้องใส่แบบนี้อ๋อ
ใช่ ใช่ ถ้าใส่อย่างนั้นมันคือไม่ได้มันจะต่ำเกินไป
เราไปดูด้านท้ายดีกว่าครับ
ครับ
อันนี้
ท้ายก็เป็นงานคาร์บอนครับงานคาร์บอนอันนี้เป็นฝาเดิมหุ้ม
อ๋อฝาเดิมแพงไหมครับไอ้ฝาเดิมหุ้มตัวนี้
ฝาเดิมหุ้มก็อยู่ประมาณ5,000กว่าบาทครับ
ประมาณ5,000กว่าเนาะ
ใช่5,000กว่าบาท
แล้วไอ้กระจกเมื่อกี้ที่เราได้ถ่ายไปเมื่อกี้มันประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้ากระจกตัวนี้จะเป็นงานเทียบแท้ผมเบิกมาอยู่ เกือบ8,000 7,000กว่าบาท
อ๋อเทียบแท้ใช่ไหม
ใช่มันจะมีหลายงานงานธรรมดาก็มี
อืม
งานถูกก็มี
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ตัวล้อครับล้ออันนี้คือใช้ล้อของอะไรครับ
ล้อใช้เป็นตัว C 28
C8 นะครับนี่นะครับ
ครับ C 28
ขนาดยางเท่าไหร่ครับผม
ขนาดยางล้อนี่กว้าง 8 ครึ่ง
8 ครึ่ง
8ครึ่ง 4วง
4วงเลยเนาะอ๋อ
ครับแล้วก็ยาง225
ยาง225ใช่ไหม
ใช่ส่วนปั๊มเบรกหน้าก็เป็นไอ
นี่นะครับ
ใส่ตัว R32 ครับ
R32 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ๋อ นี่นะครับ ปั๊มเบรกเป็น
นี่
R32 แต่ว่าคือทำเป็น
ใช่คือล้อ
NLS ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือทำทรงเป็นเอเลสก็คือ แกะลาย กลางปลาทำเพ้นสี
เหมือนนะ อ
คือทำแบบเป็นเลสเลยก็นี่จานอยู่320
ืม อ๋อ
ครับจะ
ชุดนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ตัวเบรก
ชุดนี้อยู่ราคาไม่แรงครับอยู่20,000พร้อมติดตั้ง
ประมาณนั้นเนาะ อ๋อ สวยนะครับ ก็คือ รถซิ่งจริงๆอ่ะ รถไม่ว่าจะเป็นรถซิ่งหรือรถอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าเราขับความเร็วสูงๆจำเป็นต้องเปลี่ยนเบรกนะ
ครับอันนี้บอกก่อนว่าเมื่อก่อนผมใส่ตัวเบรกที่มัน ปั๊มมันใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ใช่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเบรกลึกแต่ว่าตัวเนี้ยเบรกใกล้เคียงกับของเดิมเลย
อ๋อ
คือกดเหยียบเบรกลงไปเนี่ยมันลึกแบบว่า
ตามเท้าเราเลยอ๋อ
ใช่มันลึกเกินไปเราถ้ามันแบบบางคนไม่เคยเงี้ยจะตกใจว่าเบรกไม่อยู่แต่ตัวเนี้ยสามารถใส่
อืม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 
ล้อแม็กได้เกือบเกือบทุกลายเลยเพราะว่าปั๊มมันไม่ใหญ่มาก
ไม่ติดด้วยเนาะตรงนี้เนาะเออ
ใช่มันเรื่องไม่ติดเนี่ยมันยังมี ที่ให้มันแบบว่า อันนี้ใช่ครับ
เว้าที่หลบอืม
มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างแบบลงตัวหน่อยเพราะว่า ตอนนั้นผมเคยจะคิดจะเปลี่ยนล้อแม็กแต่ว่าติดตรงปั๊มเบรก
อ๋อใช่เนี่ยคือปัญหาใหญ่
<laughs> ก็เลยใช่คือปัญหาได้แหละปั๊มเบรกเนี่ย
อืม
คือคนจะเปลี่ยนล้อทีก็ต้องคิดหนักแล้วออฟจะใส่ได้ไหมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมใช่แล้วมันต้องเข้ากันด้วยอ่ะ <laughs> มันต้องใส่ได้ถ้าใส่ไม่ได้ก็โหจบเลย
ใช่ใช่ ผมก็ใส่ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วครับ2 ปีแล้วไม่มีปัญหาเลยจานก็
อืม เอ๊ะไอตัวแม็กเนี่ยงานของอะไรครับสวยมากเลยนะสีสวยจริงๆมันเป็นงานของอะไรอะครับ
ครับ ตัวนี้ผม บอกพี่ที่ร้านเขาบอกเอาตัวเหมือนแท้พี่ผมจำไม่ได้ว่างาน
หรอเฮ้ยแต่เหมือนจริง
ครับมีคน
สวยจริงๆ
บอกว่า
สวยจริงๆสีมันทองทองน้ำตาลนิดๆเนี่ยโอ้โหสวยมาก
งานตัวนี้ก็มีคนทักหลายคนบอกว่าเออแบบนึกว่าเขานึกคิดว่าล้อแท้ผมบอกไม่ใช่พี่
อืมสวยมากเลย
สีมัน
นะครับ เดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารดีกว่าห้องโดยสารเดี๋ยวผมขอขึ้นฝั่งนู้นนะครับมา นี่ครับหลักๆเลยก็มีนี่นะครับถังน็อตเอ้ยไม่ใช่นี่หมอน
หมดเป็นถังหมด
<laughs> มีอะไรบ้างครับผม
ก็จะเป็น
อ่ะ
ดิฟฟี่
นี่ไล่เลยเดฟฟี่นะครับ
ดิฟฟี่ตัวนี้248
248
SG ก็คือ ตัวนี้ก็ โอเคใช้ได้อยู่ แล้วก็
แล้วก็มีอะไรอีกครับผม
มีพวงมาลัย
พวงมาลัย
อันนี้ตัวนี้เป็นมูเก้น
อ๋อนี่เป็นหนังกลับใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ใช่แล้วก็เป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคอมูเก้น
อ๋อ โมเก้น
มันจะไม่เหมือนกับพวกคอบางคอที่เราใส่กันทั่วไปอันนี้คือทำมาตรงรุ่น
มันเป็นยังไงครับ
ของ FD เลยคือมันเป็นชุดมูเก้น
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วอันนี้มันถอดได้ไหมครับหรือว่าไงครับ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
แล้วไอ้ปลั๊กนี่คืออะไรครับ
อ๋อ <laughs> อันนี้ปักแต่พี่ใส่แต่
ปลั๊กแต่หรือว่าไงครับ อ๋อจริงๆมันน่าจะต้องมีที่ครอบใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ใส่
ใช่ คือความจริงใช่พวกนี้มันจะแบบออกดิบๆหน่อยมันแบบไม่ต้องไอ้นี่ไง
อ๋อแต่สวยดีนะ
มันตรงรุ่นก็เลยแบบใส่มันคลาสสิกดีพี่
<laughs> อืมแล้วก็มีเบาะใช่ไหมครับผม
ก็มี ครับใช่อันนี้บอก คูก้า คูก้าหลังคาร์บอน
อ๋อ หลังคาร์บอนเนาะ
แล้วมีกระจกมองหลังเป็น
แล้วก็มี
ซูมซูมคาร์บอนแท้
นี่นะครับ ซูมคาร์บอนอันนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทพี่
อืม
ซูมคาร์บอน ก็คันนี้
ที่ร้าน ที่ร้านนี่คือขายอะไรถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ขายอะไรบ้างครับเผื่อเพื่อนๆสนใจ
ก็คือ ถ้าเป็นรุ่นรถเก๋งถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับก็คือมีจำหน่ายทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยนะ
อะไรแต่งภายนอก
อืมอืม
ภายใน อุปกรณ์ ตกแต่งช่วงล่างอะไรพวกเนี้ยครับ ถ้าเป็นรุ่น
อืม
Civic FD FB ครับ
อืมก็คือรับเฉพาะพวกรถเก๋งไหมครับหรือว่ากระบะอะไรพวกนี้ก็มีบ้าง
รับทำหมด ก็กระบะก็รับครับ รับ
อ๋อ
จัดทรงอะไรเงี้ยก็ทำได้
อ๋ออืมร้านอยู่แถวไหนครับผม
จัดทรง อยู่เส้นโรงพยาบาลสายใหม่ครับ
เส้นลงบางไทรใหม่เลยนะ
ใช่ครับอยู่ตรง
อ๋อ
อ่า ใกล้ๆห่างจากโรงพยาบาลสายใหม่300 เมตร
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้
ได้เลยครับแล้วในห้องเครื่องล่ะทีนี้ เครื่องได้ทำอะไรมาบ้างเอ่ย อ่ะ ตัวเครื่องนี่ได้ทำอะไรบ้างครับ มาดูกัน
ก็ตัวเครื่องก็
โอ้
มีตกแต่ง
แต่ผมชอบอันนี้ว่ะ
ครับ
<laughs> สวยจริงๆอืม
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าสีย่นนะเหมือนยิงไกล
อันนี้เขา อ๋อใช่ไหมครับสวยมากนะ
คือตอนแรกมันก็เป็นฝาสีดำเงี้ยพี่แล้วก็เหมือนมาเพิ่มสีสันให้มันดูสวยงาม
อ๋อ อืม
ก็มี
เครื่องได้ modify อะไรบ้างอันนี้เครื่องเดิมหรือเปล่าครับ
ก็ทำไปบ้างครับพี่
แต่เป็นเครื่อง
เครื่อง R18 ใช่
เดิมอยู่ อ๋อเครื่องเดิมอยู่ทำอะไรบ้างครับสำหรับเครื่อง
ก็มีเริ่มแล้วก็มีอันนี้ก็เพ้นสีฝาส่วนก็มีพวกระบบน้ำมันก็ปั๊มติ๊ก
อือฮึ อ๋อปั๊มติ๊ก
ใช่ครับปั๊มติ๊กเปลี่ยนใหม่แล้วก็หัวฉีด
อืม อืม
K
อืม
K20 K20A แล้วก็พวก
อ๋อ
ระบบ แคม
ครับ
สปริงพวกอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ใส่ของซิ่งเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ชุดฝาบนฝาข้างบนก็ ทำใหม่ modify ใหม่ ขัดพอร์ต
อ๋อ
ไอดีไอเสียใหม่
แคมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแคมสปริงใช่ครับ
แคมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อ
มันจะได้ตรงรอบปลายนะพี่รอบมันจะ
ปลายคือปลายมันจะเดินลึกกว่าอ๋อปลายจะเดินอันนี้มันเป็นแคมเดี่ยวหรือว่าแคมคู่นะครับ
ใช่ใช่ครับ อันนี้แคมเดียวครับพี่
แคมเดี่ยวใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แต่เป็นระบบ iVTEC
iVTEC ใช่ไหม แล้วก็ที่เห็นก็คือลิ้นใช่ไหมครับ
ใช่นั่นก็เป็น
อ่า
ลิ้นสาย
นี่นะครับผมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านี่นะครับเพื่อนๆดูเอานะครับผม
จะมีสายเนี่ย
จริงๆแล้วมันเป็นอะไรครับตอนแรกเลย
ปกติรถพวกนี้มันจะเป็นลิ้นไฟฟ้าพี่
เป็นลิ้นไฟฟ้า
ใช่ครับลิ้นไฟฟ้ามันก็
ที่เปลี่ยนลิ้นสายเนี่ยคือเพราะอะไรครับ
เพราะว่า เหมือน เวลาเรากดคันเร่งเนี่ยครับ
อ่าฮะ
มันก็จะมาตามเท้าเลยเพราะว่ามันเป็นสายสลิง
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นลิ้นไฟฟ้าเหมือนแบบว่ามีหน่วงแบบเปิดปิดอย่างนี้
อ๋อ คือตัดปัญหาเรื่องหน่วงเวลาเราเหยียบคือกดเป็นมาว่างั้นประมาณนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่มันก็คือจะเปิดตามเท้าเลยคือเปิดได้100%เลย
อืม อืม
แล้วก็ลิ้นขนาด70 มิล
มีผลไหมครับลิ้นเล็กกับลิ้นใหญ่
ลิ้นเล็กอยู่ที่ modify พี่
อยู่ที่ของในรถอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าใช่ถ้าเกิดรถไม่ได้ทำถ้าไปใส่ลิ้นใหญ่ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
รถมันก็วิ่งไม่ออก
เหมือนอากาศมันมาก
ใช่มันเยอะเกินไป
อ๋อเหมือนอากาศมันมาก
อย่างผมก็เลยต้องเอาเป็นตัวกรอง กรอง top fill ตัวเนี้ย
อ๋อ นี่นะครับ
มาช่วยเพราะว่า
เพื่อมาช่วยกรองอากาศอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่คือตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษตัวนี้เป็นของญี่ปุ่น
โอ้
ใช่ตัวนี้ของญี่ปุ่นแท้เลยก็คือมันจะมีตัวกั้นห้องตรงเนี่ยกระเป๋าที่มันตรงด้านในนะคือสามารถช่วยให้แบบว่าอากาศมันไม่เข้าเยอะจนเกินไป
อ่าฮะอ๋อ
เพราะว่าคนที่ใส่กรองเปลือยส่วนมาก
อ๋อ คือดักอากาศอีกทีนึง
ใช่ใช่เพื่อที่แบบว่าให้มันชะลอเข้าให้มันแบบว่าไม่ได้เข้าแบบไปเลยเพราะว่า
ไม่ให้เข้าแบบเต็มเลย
รถพวกนี้ถ้าเกิดว่าใส่กรองเปลือยต้องบอกก่อนว่ามันจะโล่งเกินไป
มันโล่งเกินไปใช่ไหมครับอ๋ออ๋อ
ต้นมันจะหายใช่พี่ พวกเราก็เลยใส่ชุดกรองตัวนี้เข้าไป
อืม แล้วมีอะไรครับผม
ก็มี head ตัวนี้ก็เป็นท่อนตรง ท่อนตรงก็คือ ของเดิมอ่ะตัวนี้มันจะเป็น cat ในตัว
ครับเป็นแค่ในตัว
เป็น head ด้วยเป็น cat ด้วยที่เขาบอกว่าอารมณ์ก็เหมือนกระบะแบบท่อแทน cat อ่ะแต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นเหมือน
อ่าฮะ ยิงตรงยาวเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นของบางมด
ใช่ไหมครับอ๋อ อ๋อของอันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพอบอกราคาได้ไหม
บางมดรู้สึกจะอยู่5,000กว่าบาท
อืมอันนี้คือยาวยันปลายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือ เดินเลทใหม่ทั้งเส้นแล้วก็มี
อ๋อ
ปลายท่อเนี่ยปลายท่อ
เดี๋ยวเราไปดูปลายท่อดีกว่า นี่นะ ลักษณะก็เดินเหมือนคล้ายๆกระบะใช่ไหมครับคือตรงยาวเลยไม่มีพักใช่ไหมไม่มีเนาะ
ใช่ใช่ มีอันนี้คันนี้มีพักพี่
อ๋อ
มีพักก็ปลายท่อ
นี่นะครับ
ก็จะเป็นอันนี้ JS J แท้ นี่เป็นไทเทเนียมแท้เลย
โอ้ อ๋อนี่นะครับ JS แท้ใช่ไหม
อันนี้เบิ กมา เกือบ20,000พี่อันนี้
เฉพาะตัวปลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ไทเทเนียมแท้เลยใช่
เอาเรื่องเหมือนกันและไอ้ข้างล่างเนี่ยครับไออันนี้เขาเรียกค้ำอะไรครับผม
อันนี้ ค้ำล่างพี่ค้ำล่างตัวนี้ก็คือ
มันมีประโยชน์ยังไงครับตัวนี้
ติดตั้งสวยงาม
ที่ตั้งสวยงามใช่ไหม
ครับติดตั้งสวยงามก็คือมันจะดูแบบรถซิ่งอะนะพี่มันก็ต้องมีนะ
อ๋อ อืม มันเด่นเลยแหละเวลา
ใช่ก็คือแต่
รถคันหลังขับมาเนี่ยโอ้โห
ครับ ส่วนค้ำล่างก็เป็นไทเททำเป็นไทเท
อืม
ตัวโช้คก็เป็นโช้คสตัดเฮดได
อ๋อนี่นะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูในห้องเครื่องอีกทีหนึ่ง
ใช่
เมื่อกี้ที่บอกคือเป็นโช้ค strut ของอะไรนะครับ
เฮดไดครับ
เฮดไดใช่ไหมครับ
ใช่คือปรับสูงต่ำได้ปรับแข็งอ่อนได้คือ
อ๋อ อ๋อปรับแข็งอ่อนได้ด้วย
ใช่ นี่
อ๋อนี่นะครับ
มันจะ
โอ้
ปรับหมุนหัวได้
อ๋อ
เราสามารถจะเอานิ่ม
อันนี้มันปรับได้ทั้งหน้าหลังเลยครับอ๋อหน้าหลังเลยชุดนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
หน้าหลังเลยครับ หน้าหลัง ชุดนี้เบิกก็อยู่ประมาณ28,000
28,000ใช่ไหมเป็นของใหม่ไม่ใช่มือสองใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ถ้ามือสองก็มีขายอยู่
อ๋อนี่นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับหมุนปรับได้
ครับใช่สไลด์ก็บอกได้
อ๋อ
คือปรับค่าความหนืดโช้คได้
อืม
ก็ใส่ผมว่าพวกนี้คือจบสุดคือพวกเป็นโช้ค
ใช่ไหม
strut พวกเนี้ยในการขับขี่จะดีดีกว่าโช้คเดิมเยอะเลยเหมือนรถคนละคันกันเลย
อ๋อ ใช่ไหมครับ อ๋อ
แต่คือเราชอบสไตล์แบบ ซิ่งซิ่งหน่อยอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นโช้คเดิมใช่ไหมพี่มันจะค่อนข้าง
อืม
control ลำบาก
อ๋อมันโคลงเคงอะเนาะอืม
เรา เวลาเราจะเลี้ยวจะมุดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไอแบบเนี้ยคือค่อนข้างชัวร์กว่า
อือฮึ อ๋อเรามั่นใจด้วยอืม
มั่นใจ ใช่ รถ
แล้วมีอะไรครับในตัว ห้องเครื่อง
ก็ ห้องเครื่องก็ มีแล้วคันนี้ผมก็คันนี้ตอนแรกมันเป็นออโต้
อ๋อตอนแรกเป็นออโต้
คันนี้ผมไปสับเป็นเกียร์กระปุกมา
อ๋อ
ใช่ตอนแรกมันเป็นคันนี้
แล้วพวกคอนโซลเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไหมครับหรือว่าแค่เปลี่ยนแค่เฉพาะตัวเกียร์
เปลี่ยนก็คือชุดสายไฟ สายไฟห้องเครื่องพวกกล่อง ECU อะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับ
เราเปลี่ยนเป็นของ MT หมดเลยคือเหมือนสับกับรถอีกคันหนึ่ง
อืม
ใช่คือจอสับกันเลยแล้วก็
อ๋อจะสับทุกอย่างเลยยกยกไปเลย
ใช่ ไมค์เมยพวกเนี้ย
อ๋อ
พวกแผงประตูสายไฟในรถเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยคือทำแบบนี้คือแนะนำว่าจบถ้าใครจะสับเกียร์แบบที่เขาสับกัน
อ๋อคือต้องสับแบบเต็มระบบทั้งหมดเลย
ใช่เนี่ยคือไม่หมดปัญหาแน่นอนไม่มีปัญหา
อืมไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ครับใช้มาเป็นปีแล้วไม่เคยเจอ
อืมแล้วไอ้ตัวกล่องนี้ใช้กล่องอะไรครับ
อ๋อกล่องก็เป็น กล่อง Data Tech
มันเป็นกล่องเดิมป่ะครับหรือว่า
ไม่ใช่ครับ อ่าเนี่ยเป็นกล่อง
อ๋อนี่นะครับกล่อง Data Tech ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเพราะว่าที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่า มันสามารถ จูนได้เยอะกว่าแล้วมันก็
อ๋อ
ต้องใส่ตัวนี้เพราะ รถทำพวกลิ้นสายเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะต้องใส่เป็น standalone เพื่อคุมแบบว่ารอบลุม
อันนี้คือเป็น standalone ถูกต้องไหมครับแล้วแสดงว่ากล่องเดิมก็ไม่อยู่แล้วหรือว่ายังอยู่
ใช่ ของเดิมก็อยู่ของเดิมก็คือตรงด้านหน้าอันนี้เป็นกล่องพ่วงกล่องพ่วง
ยังอยู่ใช่ไหม อ๋อ อ๋อกล่องพ่วงอีกทีนึงอ๋ออ๋อ
ใช่อันนี้ก็เรียกกล่องพ่วง
คันนี้เคยวัดแรงม้าไหมครับว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่
คันนี้ยังไม่เคยวัดเลยพี่
ใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบทำไปเรื่อยๆก็เนี่ยกะว่าผมก็อยากวัดอยู่ว่าเท่าไหร่
อืม
แต่คิดว่าจะได้ ร้อย คิดคร่าวๆแล้วก็มีประมาณ เกิน150นี้ผมก็โอเคแล้ว
เอออันนี้คือเอาตรงๆคือเราไม่ใช่รถแข่งอะเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เราก็ทำวิ่ง
ก็ทำวิ่ง
ใช่ครับ
สนุกสนุกกับเพื่อนๆใช่ไหมครับ เออนี่นะครับ
ทำมาก็ส่วนมากรถในกลุ่มก็มีแต่ FD ไงรถพวกรุ่นน้องพวกเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกเนี่ยทำพวกสาย NA
อ๋อสาย NA
แต่ พวกผมจะไม่ค่อยเล่นเทอร์โบกัน
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าเน้นพวก NA
มันต่างกันยังไงครับ NA กับ Turbo ความคงทนมันต่างกันไหม
คื อถ้า ถามว่าคงทนไหมเทอร์โบก็ถ้าทำ อะต้องทำถ้าจะเอา boost เยอะหรือว่าเน้นเหนียวๆก็ต้องทำพวก ไส้ในด้วย
อ๋อต้องทำไส้ในด้วย
ต้องทำพวกลูกก้านอะไรพวก
เพื่อที่จะให้มันรองรับด้วยใช่ไหมรองรับบูท
ใช่คือถ้าเกิดว่าไอ้ step ที่เขาทำทั่วไปใส่โบธรรมดาแล้วก็ถ้าเกิดเราขับแบบ ไม่ระวังหรือเราเหยียบบูทมันไหลเงี้ยมันก็จะเพราะว่าเครื่องเรามันไม่รองรับเทอร์โบมาตั้งแต่โรงงานแล้ว
อ๋อ อันตราย อ๋อ
แต่พวกผมก็เลย เน้นเป็น NA มากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่ามันก็อาจจะแบบไม่แรงเท่าเทอร์โบแต่ว่ามันก็เราก็เหมือนสไตล์ไม่เหมือนกัน
อืมอืมเทอร์โบคือมันก็ต้องรอรอบนิดนึงใช่ไหมครับแต่ NA นี่คือเรากดแล้วมาเลยใช่ไหมประมาณนั้นปะ
เทอร์โบ อ่า ไม่พี่เทอร์โบนี่คือถ้าบูติดเนี่ยคือมาเลย
มาเลยอ๋อ
ใช่ผมเคยลองนั่งอยู่ FD R18 เทอร์โบอะ
อ๋อ
ดึง ดึงดึงจริง
อ๋อ
ก็
แล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้คือ
อ๋อ
ที่เราใส่สวยใช่ไหม
ก็คือเหมือนเป็น
มีประโยชน์ไหมครับตัวนี้
ครับก็คือยึดตัวถัง เนี่ยสองถังสองฝั่งก็คือเหมือนว่า
อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับ
ช่วยไม่ให้มันบิดใช่ก็เหมือนมันใส่สวยงามด้วย
อ๋อช่วยได้ อืม นี่นะครับแล้วมีอะไรอีกครับผม
แล้วตอนนี้ก็ น่าจะคร่าวๆประมาณเนี้ยพี่แต่ส่วนมากรถเก๋งส่วนมากจะเน้นแต่งพวกภายนอกไงครับพี่
ประมาณนี้เนาะ อืม
ภายนอกภายในเครื่องก็ มีเก็บบ้างเผื่อเอาแบบ
อืม
ไปจอด โชว์เพื่อนๆแบบ meeting อะไรกันอย่างเงี้ย
นี่ได้ข่าวว่าคือมีกลุ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับมีกลุ่ม
ใช่ใช่ครับมีกลุ่ม
อันชื่อกลุ่มอะไรครับ
มี FD สายใหม่
FD สายใหม่
ก็คือ
รถในกลุ่มมีกี่กันนะครับผม
ก็น่าจะมีประมาณ30คันได้พี่ FD
30คันเลยนะโห 30คันนี่ถือว่าเยอะคืออยู่ในละแวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ FD ละแวกเนี้ยครับ
อ๋อ
เป็นพวกกลุ่มเพื่อนเพื่อนพี่น้องมั่งก็เนี่ยละแวกเนี้ยก็มา meeting กันเหมือนที่พี่เคยไปถ่ายครั้งที่ครั้งก่อน
<laughs> ผมเคยไปถ่ายรอบนึงแต่ตอนนั้นคือมันมืดนะครับ
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไป
มันถ่าย
meeting ตรงไหนกลางวันผมอาจจะตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ได้ ได้ยินดีครับผม
ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมขอชื่อเฟซนะครับผม
ชื่อเฟซชื่อชลากรศักดิ์เจริญครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับเพื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรพี่เขาก็ขายอะไรด้วยนะครับขายอะไรก็
อ่า ใช่ร้านพี่เคด้วย
ทักไปได้เลยนะครับสำหรับสายรถเก๋งนะครับก็ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่ารถเก๋งผมไม่ถนัดจริงๆนะครับต้องขอโทษด้วยก็อาจจะ ไม่ค่อยคล่องแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพัฒนาจะหาความรู้มาเรื่อยๆ
ครับผม
นะ <laughs> พอดี
หาหลายๆรุ่นพี่นะแบบว่าเออ
พอดีมีเพื่อนในช่องไงมีพวกเพื่อนๆในช่องเขาอยากได้ดูว่า ถ่ายรถเก๋งบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับยินดีครับผม
ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับใครชอบมากๆอยากให้เพื่อนได้ดูแนวทางการแต่งของรถคันนี้ก็กดแชร์ไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ